สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เฮลั่นสมุทรปราการ รางวัลที่1แตก 12 ล้าน เฮลั่นสมุทรปราการ คนถูกรางวัลที่1กลายเป็นเศรษฐี 12 ล้าน ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 โดยรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท หมายเลข 264872 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล 519 และ 628 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล 202 และ 874 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล 30 ล่าสุดในเพจ Facebook แม่จำเนียนลอตเตอรี่ได้มีการโพสต์ภาพรางวัลที่ 1 ซึ่งมีลูกค้าถูกกับทางร้าน สร้างความฮือฮาในโซเชียล โดยเป็นรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ 12 ล้านบาท ท่ามกลางชาวโซเชียลที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ